สองสามสี่ห้าเยี่ยมจริงๆก็เย่นะคะเอาแบบวัยรุ่นนะคะเราต้อง active ตัวเอง active learning นะเวลาเรียนเราต้องมีการ active ตัวเองก็คือการกระตุ้นตัวเองกระตุ้นร่างกายกระตุ้นสมองของเรานะคะให้นะคะหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สุดยอดห้าครั้ง เยี่ยมจริงๆใครเยี่ยมคนย่องผู้ก็ย่องเป็นแค่ เยี่ยมจริงๆ อีกเทื่อหนึ่ง
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ภูเขาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ในนภาอากาศ อันว่างเปล่า ลมหายใจเข้า ดังๆเลยค่ะ ลมหายใจออก ภูเขาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันว่างเปล่า โอ้สุดยอดค่ะตบมือดังๆให้เจ้าของสุดยอดเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะคะ